น้องไอรินไม่กลัวเหรอคะลูก ฮะ ไม่กลัวเหรอ เออ เออเอา เอา เอา เออ อืม อืมนี่ไงเล่นยังไงลูก เนี่ยเล่นยังไงเออเออเออ อืม เอา พี่มาเล่นด้วยเห็นไหมน่ะ เออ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  เออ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 
ระวังน้ำนะ
ระวังน้ำนะลูกเออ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  เออ เออ <laughs> มีเพื่อนเล่นแล้วเออเออเออ
น้อง น้องชื่ออะไรอ่ะ
น้องชื่อไอรินค่ะ
ไอรินเหรอคะ
น้องไอรินค่ะ
เมื่อกี้หนูเจอหอยด้วย นี่ไง
เออ
หนูเจอหอยนี้ด้วย
หอยอะไรลูก
หอยทาก
อ๋อ
หอยทากประเทศ
แน่แน่แน่ลูกเดี๋ยวเปียกเออ
หอยทากกับหอยแกอีกอ่ะ
อ่ะ อืม อืม
ระวังนะ
อืมขยะลูก เออ เออ เฮ้ยน้ำซัดแล้วนาน
จะซัดมาทำไมอ่ะเอ้าทำไมเพื่อนเล่นลึกจังอ้า ถ้าหนูลึก
เออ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  เออน้องไอรินมีเพื่อนเล่นแล้ว เออเออเออ เออ มีการสี่เขาคน อืม
ถ้านั่งลงไปอีกไม่เปียกแล้ว
อืม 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 ได้ได้ เบื่อ เออ
ไม่เปียกแล้ว
อืม อืมอืมชอบจริงเลยโน่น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 อ่ะรองเท้าลอยแล้วลูกรองเท้าลอยแล้ว เออรองเท้าลอยแล้ว รองเท้าลอยแล้ว โอ้ยเปียกจ้อยบาดนี่ อ่ะลุกเออลุกลุกลุก อ่ะเล่นเลยเล่นเลย เล่นอีกเลย
น้องระวังน้ำนะ
เออ คัก เออเออ บายบาย ไปบายบาย ไม่บายแล้วเหรอลูกเหรอไม่เล่นเหรอคะ เออบายบาย เอาเอาเอา
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเขียวเขียว
ขยะลูกขยะ
อ๋อขยะลองอยากดูหน่อยได้ไหม
ไม่เอาลูกมันสกปรกลูกละ อ่ะเค็มบ่ <laughs> แซ่บบ่ไอริน แซ่บไหม <laughs>